นี่ครับ สวัสดีครับวันนี้นำเสนอเห็บน้องปลาครับผม นี่ครับเห็นไหมมีใครเห็นไหม สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับนี่คือเห็บน้องปลานะครับ เห็บน้องปลาทองเรานั่นเอง นี่ออกมาดูเห็นกันแบบจะๆไปเลย นี่ครับนี่ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ เห็บน้องปลาเรานะครับ ถ้าเห็นแล้วต้องรีบเอาออกเลยนะครับไม่งั้นก็ใส่ยาครับผม ยาที่ดีที่สุดคือเกลือพาราสิตนะครับเกลือพาราสิตเอาลงมาใส่กระมังไว้อย่างนี้ แล้วก็เราก็ทำการล้างบ่อแล้วก็ เอาเกลือเหยาะใส่ในไอ้เกลือตักใส่ในนี้นะครับเกลือยานะครับ แล้วประมาณสักชั่วโมงน้องเห็บก็จะตายแล้วก็เอาปลาเราขึ้น ตู้ได้เหมือนเดิมนะครับนี่คือเห็บน้องปลา อ้าว ตายไปแล้วไม่ตายครับไม่ตาย <laughs> เกือบตายครับ กำแน่นไป กลัวน้องปลาตายกำซะแน่นเลย โอ้โหโดนกัดซะเหงือกแดงไปเลยครับ อีกหนึ่งตัว เยอะครับเยอะ นี่เอาออกมาให้ดูเฉยๆมันไม่ถูกวิธีเท่าไหร่หรอกครับ แต่เอาออกมาให้ท่านที่ไม่เคยเห็น ได้ดูว่าเห็บเป็นยังไงนะครับ เขาก็จะจับตามครีบตามหางอย่างตัวนี้ก็อยู่ที่ครีบ นี่ครับอยู่ที่ครีบน้องปลาครับผม นี่อยู่ที่ครีบน้องปลานี่นะครับ เราก็ทำการ ดึงออกเลย แน่นนะครับแน่นมาก นี่ออกมาละ เยอะพอสมควรเลยแหละ เห็นไหมครับ นี่ยึกยือยึกยือ ฮ่า มีตรงไหนอีก มองนี้ไม่ค่อยเห็นละ เดี๋ยวเราก็จะย้ายน้องปลาขึ้นแล้วนะครับ ยังแข็งแรงดีอยู่ ตัวนี้ก็มีอยู่ที่หางอีกหนึ่งตัว อืม มองไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าเห็นแล้วเยอะเชียว นี่ครับก็ค่อยๆดูไปแล้วครับ มีก็จะออกให้ดูไม่มีก็ผ่านนะครับ ตรงนี้ก็มี เดี๋ยวตรงนี้อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยลูก โอ้ยดิ้นกันจัง ชุบ ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ใช่ปลาใจเย็นๆกูนี่แหละใจเย็นๆ <laughs> จะดิ้นทำไมเนี่ย นี่เอาไว้อีกแล้วครับ อืม อ้าวติดมือ อืม ไม่อยากจะออกจากมือคน โอ้โหเปลี่ยนน้ำใหม่ละต้องเปลี่ยนน้ำใหม่ละ เมือกจะเข้าเหงือบและเข้าเหงือกแล้วโอ้ยพูดก็ผิด พูดก็ไม่เถือกนี่ครับรอยลักษณะที่เห็บกินแล้วจะเป็นแดงๆอย่างนี้นะครับ พอมันกินแล้วมันก็คายพอมันคายมันก็วางไข่ครับต้องไปกำจัดในตู้ด้วย ถ้าไม่งั้นปลาเราก็จะเฉาแล้วก็จะตายไปไม่กินอาหารนะครับ หมดแล้วหรอมั้ง แต่ทางที่ดีต้องใส่เกลือนะครับหางี้หาไม่ค่อยเจอหรอก นี่นี่นี่เจออีกแล้ว อยู่คนละฝั่งกัน ใจเย็นๆ กูเนี่ยใจเย็นๆไม่ใช่มึง อืม ไม่ยักกระออก ใช่ป่ะตัวนี้ อ๋อตัวนี้ไม่ใช่ครับตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่ โอเค หมดแล้วมั้ง หมดแล้วล่ะ พอ อ่าน้องปลาเมือกขึ้นเต็มเลย นี่มาดูเห็บทีนี้ครับดูเห็บตัวนี้ ทีนี้นะ ชึบนี่ เห็นไหมครับ เห็บเลยแหละ โอ้โห สี่ห้าตัว โอเคคลิปนี้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ